อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมมาก ที่ไหนก็ทอดไม่ได้แบบนี้ ขอโทษจริงๆค่ะนะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเอาเปรียบใครเลย ขอโทษมากๆนะคะ ขอโทษจากใจเลยค่ะ ขอโทษค่ะ
ทัวร์ลงพัมกิ้นสวนกระแสลงคลิปกินไข่เจียวปูเจ๊ไฝลั่นอร่อยโอเคกับราคานี้เรียกว่ากลายเป็นดราม่าขึ้นมาทันทีหลังจากที่ยูทูบเบอร์สาวชื่อดังมีการโพสต์ผ่าน X ว่าเธอนั้นไปกินไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝซึ่งเป็นร้านมิชลินชื่อดังโดยในเมนูนั้นมีการเขียนราคาชัดเจนที่ 1,500 บาทแต่สุดท้ายกลับถูกเรียกเงิน 4,000 บาทแบบไม่มีการแจ้งล่วงหน้าโดยเธอได้มีการระบุเอาไว้บอกว่าไม่ได้สั่งพิเศษแต่ทางร้านอ้างว่ามีการอัปเกรดเนื้อปูให้ซึ่งทำให้รู้สึกเสียความรู้สึกทั้งที่อาหารอร่อยและวัตถุดิบดีจริงแต่สิ่งที่ขาดหายไปคือความโปร่งใสในการแจ้งราคาโดยเธอมีการโพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้อีกด้วยบอกว่าเมนูเขียนชัดเจนว่า 1,500 บาทถ้วนแต่พอเช็คบิลออกมากลายเป็นโอมากาเสะเฉยและก็บอกด้วยครับว่าถ้าจะอัปเกรดก็ควรที่จะเขียน rate ราคามาให้รู้บ้างไม่งั้นเสียความรู้สึกแน่นอนว่าทำให้เรื่องนี้กลายเป็นกระแสไวรัลขึ้นมาทันทีในโลกโซเชียลแล้วก็ติดเทรนด์ X เป็นที่เรียบร้อยหลายคนเข้ามาแชร์ประสบการณ์ตรงว่าเจอแบบเดียวกันบางรายบอกว่ารู้ว่าแพงแต่ไม่คิดว่าจะโดนยัดเยียดราคาแบบนี้และบางคนถึงขั้นแนะนำให้แจ้งสคบ.ต่อมาเรื่องนี้กลายเป็นดราม่าใหญ่บานปลายทำให้สคบ.หรือว่ากรมการค้าภายในได้มีการตรวจสอบร้านเจ๊ไฝปมไข่เจียว VVIP สั่งปรับฐานไม่ติดป้ายราคา 2,000 บาทแจ้งไม่มีผู้เสียหายร้องเรียนแต่ต้องดำเนินการตามกฎหมายกรณีที่ร้านทำผิดแต่ในขณะเดียวกันที่ร้านเจ๊ไฝกำลังโดนดราม่าอย่างหนักเรื่องราคาแพงและมีการอัพราคาโดยไม่แจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนั้นก็มีบางคนออกมายืนยันว่าไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝ number one ของจริงโดยเฉพาะพัมกินอินฟูสายกินที่มีการออกมาโพสต์คลิปล่าสุดเป็นการไปกินไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝในคลิปพัมกินได้มีการพูดเอาไว้นะครับบอกว่าไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝเปรียบเทียบราคากันระหว่าง 4,000 กับ 1,500 บาทจากนั้นก็มีการชิมไข่เจียวราคา 1,500 บาทก่อนพร้อมกับบอกว่าเจ๊ไฝเขาจะคัดปูพิเศษหลังจากนั้นในคลิปพัมกินก็ได้มีการผ่าไข่เจียวปูราคา 4,500 บาทก่อนแล้วก็ตามด้วยหั่นไข่เจียวปูราคา 4,000 และเอาเข้าปากเป็นคำแรกและพูดด้วยนะครับบอกว่าอร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมเพราะว่าก่อนหน้านี้พัมกินเองก็เคยไปทานมาแล้วพร้อมกับบอกว่าปูเขาแน่นและมีการบอกต่อด้วยครับบอกว่าไข่เจียวที่ไหนก็ทอดไม่ได้แบบนี้มันจะมีความแห้งความละมุนเหมือนเขาใส่แป้งนิดๆด้วยและก็มีการบอกต่ออีกนะครับบอกว่าฉันไปกินที่ไหนไม่เคยมีร้านไหนทอดได้แบบนี้เลยให้เป็น number one และก็มีการรีวิวต่อไปบอกว่าไข่เจียวที่มีแต่ปูนั่นเองครับต่อมาพัมกินเองก็มีการรีวิวในคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นไข่เจียวปูร้านเจ๊ไฝราคา 4,000 บาทซึ่งขณะที่พัมกินกินไปนั้นนะครับพัมกินเองก็ได้มีการบอกว่า มันเหมือนศิลปะ เหมือนเราไปจ้างช่างแต่งหน้าไข่เจียวก็เหมือนกัน คือถ้าเราอยากจะกินฝีมือของเจ๊ไฝ เพราะไม่มีใครทอดได้เหมือนเจ๊ไฝ เพราะฉะนั้นพัมกินก็ชอบในราคานี้ นอกจากนี้ในคลิปวิดีโอก็ยังมีเจ๊ไฝนะครับที่เข้ามาพูดถึงรายละเอียดของไข่เจียวด้วย โดยเจ๊ไฝเนี่ยได้มีการบอกเอาไว้นะครับบอกว่าถ้าหากว่าช่วงนี้เนื้อปูใหญ่ทานแล้วจะติดใจ แล้วหลังจากนั้นพัมกินเองก็มีการรีวิวไข่เจียวต่อนะครับบอกว่าของเขาอร่อย วิธีการทอดของเขามาทำให้ไข่เจียวดูแล้วไม่เหมือนที่อื่น ซึ่งยกให้เจ๊ไฝเป็นอันดับหนึ่ง
เจียวปูเจ๊ไฝ 4,000 กับ 1,500 โอ้ยมีพุ่งมาดูกันเลยค่ะ1,500นี่ คือเจ๊ไฝเขาจะคัดปูพิเศษเธอดูนี่ โอ้โห น่ากินมากและอันนี้ 4,000 คุณแม่ เติ้ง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  โอ้โห ท่วมๆเลยค่ะ มาลองกินกันเลยดีกว่าเติ้ง
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมมากปูเขาแน่น แล้วตัวไข่เจียวอ่ะ ที่ไหนก็ทอดไม่ได้แบบนี้เราจะมีความแห้ง ความละมุน เหมือนเขาใส่แป้งนิดๆด้วย มันก็จะอร่อยฉันไปกินที่ไหนนะไม่เคยได้ทอดได้แบบนี้เลยใช่ number one ไข่เจียวปูมีแต่ปู อร่อยมากห้าบ้าง คือพัมกินมองว่า มันเป็นศิลปะ เหมือนเราจ้างช่างแต่งหน้าเหมือนไข่เจียวเหมือนกันคือถ้าเราอยากกินฝีมือเจ๊ไฝเพราะว่าไม่มีใครทอดได้อย่างเจ๊ไฝ ฉะนั้นพัมกินก็คือชอบในราคานี้ 1,500นะคะ อ๋อ อร่อยมาก
หากว่าช่วงนี้ถ้าปูใหญ่มานะคุณทานแล้วจะติดใจ
แน่นอนค่ะเอาหนูปะ คือตัวไข่เจียวเขาอะก็อร่อยวิธีการทอดเขามันทำให้ไข่เจียวเขาดูแบบ ไม่เหมือนที่อื่นอะอันนี้ก็ให้เจ๊ไฝเป็นอันดับหนึ่งไข่เจียวปูเท่านั้น อร่อยมากกดแล้วกดแชร์นะจ๊ะ
และแน่นอนว่าหลังจากที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอนี้ออกไปก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม และลงคลิปไม่ถูกเวลาเหมือนเป็นการสวนกระแสกับดราม่าที่กำลังเกิดขึ้น โดยบางคนบอกว่าดูแล้วเจนี้อร่อยทุกอย่าง บางคนก็บอกว่าไม่เห็นต่างกันเลย 4,000 กับ 1,500 คอมเมนต์นี้บอกว่ากูเพลียกับนาง แล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าอร่อยทุกอย่างทุกคลิปเท่าที่เห็น นอกจากนี้ก็ยังมีคอมเมนต์บอกว่าปูไม่ได้หามาง่ายๆนะจากใจคนเคยหาปู แล้วก็มีคอมเมนต์ที่บอกว่าน้ำหนักบ่งบอกว่าอร่อยทุกอย่าง แล้วก็คอมเมนต์นี้บอกว่าออกมาขอโทษแต่ปิดคอมเมนต์ในช่องตัวเอง ส่วนบางคนที่ดูคลิปแล้วก็มีการบอกด้วยนะครับบอกว่าเปิดมาต่างกันแค่นิดหน่อย แต่ราคาต่างกัน 2,500 บาท คอมเมนต์นี้บอกว่ารีวิวเวอร์มาก แล้วก็บางคนวิจารณ์บอกว่ามันเคยมีอะไรที่ไม่อร่อยไหม ชาวเน็ตบางคนก็มีการบอกว่า100 กว่าโล ไม่อร่อยไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ส่วนคอมเมนต์นี้บอกว่าคุณพี่ทานอะไรก็น่าอร่อยทุกอย่างนะ บางคนบอกว่าช่องนี้อวยลูกค้าที่เข้ามาอยู่แล้ว แล้วก็มีอีกมากมายหลายคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์พัมกินจนกระทั่งล่าสุดคลิปนี้เจ้าตัวได้มีการลบออกไปแล้ว แล้วก็ได้มีการออกมาโพสต์คลิปขอโทษด้วยนะครับ โดยในคลิปพัมกินบอกว่าคลิปนี้พัมกินจะออกมาชี้แจงและขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ใครเข้าใจผิด หรือทำให้ใครผิดหวัง คือหนูไม่มีเจตนาไม่ดีเลย หนูมีเจตนาแค่ไปแล้วก็ถ่ายไข่เจียวที่เป็นราคา 1,500 กับ 4,000 บาทลง ซึ่งปกติเวลาหนูไปทานร้านเจ๊ไฝหนูก็จะเดินเข้าไปแล้วก็ถามเขาว่าวันนี้มีไข่เจียวปู 4,000 ไหม เพราะว่าเราชอบเนื้อมันแน่นกว่า อันนั้นก็แล้วไป แต่หนูไม่มีเจตนาจะไปสนับสนุนให้ใครเอาเปรียบผู้บริโภค ไม่เลย ขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษจากใจ แล้วก็จะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอน แล้วพัมกินก็บอกว่าไม่มีเจตนาที่ไม่ดีนะทุกคน หนูก็แค่ไปถ่ายกิน อยากกินหนูก็ไปกิน ขอโทษจริงๆค่ะ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเอาเปรียบใครเลย ขอโทษมากๆนะคะ ขอโทษจากใจค่ะ ขอโทษค่ะ นั่นเองครับ
ทุกคนค่ะ คลิปนี้พัมกินจะออกมาชี้แจงแล้วก็มาขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ใครเข้าใจผิดหรือทำให้ใครผิดหวังนะคะ คือหนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลย หนูมีเจตนาแค่ว่าไป แล้วถ่ายไข่เจียวที่เป็น1,500กับ4,000ซึ่งปกติเวลาหนูไปทานร้านเจ๊ไฝเนี่ยหนูก็จะเดินเข้าไปแล้วก็จะถามเขาว่าวันนี้มีไข่เจียวปู4,000ไหมเพราะว่า เราชอบมันเนื้อมันแน่นกว่า อันนั้นก็ แล้วไปนะคะ แต่หนูไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไปสนับสนุนให้ใครเอาเปรียบผู้บริโภคไม่มีเลยนะคะขอโทษทุกคนจริงๆค่ะ ขอโทษจากใจ ขอโทษทุกคนเลย นะคะ แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะทุกคน หนูก็แค่ไปถ่ายกินน่ะ อยากกินหนูก็ไปกิน ขอโทษจริงๆค่ะนะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเอาเปรียบใครเลย ขอโทษมากๆนะคะ ขอโทษจากใจเลยค่ะ ขอโทษค่ะ
นอกจากนี้หากย้อนไปก่อนหน้านี้พัมกินเคยลงคลิปที่ไปกินไข่เจียวปูเจ๊ไฝเอาไว้ ชื่อตอนว่าพัมกิน EP 192 ไข่เจียวปูเจ๊ไฝ 4,000 บาท รอคิว 2 ชั่วโมงอร่อยมาก ซึ่งในคลิปวิดีโอนั้นก็มีการกินไข่เจียวปูราคา 4,000 บาทนะครับจากร้านเจ๊ไฝอย่างอร่อยอร่อยพร้อมกับมีการรีวิวนะครับบอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้กินเจ๊ไฝ จะบอกว่าคุ้มมากเพราะว่าอะไรรู้ปะเจ๊ไฝแกจะเลิกทอดแล้ว คือตอนนี้เจ๊ไฝเปรียบเสมือนศิลปินแห่งชาติเขาดังไปทั่วโลก
ไข่เจียวปูเจ๊ไฝ 4,000 บาทค่ะ มาเริ่มอีสกันเลยนะคะ นี่ขอแหวกให้ดูก่อนนะ พี่แม็กนี่มา อุ้ย นี่นะคะ โอ้โห ว้ายน่ากินมาก มารอคิว2 ชั่วโมงโทร ขอเริ่มชิมเลยละกัน โอ้ คุณแม่ไข่เจียว 4,000 ค่ะ ดูเนื้อปูดิ คือเนื้อปูทะลักอ่ะ ไปค่ะ อือหือ อร่อยมาก หอมไข่แล้วเนื้อปูก้อน แบบ ทะลัก ดูดิ จะบอกว่าคุ้มมากเลยนะเพราะอะไรรู้ปะเจ๊ไฝแกจะเลิกทอดแล้วครั้งหนึ่งในชีวิตต้องได้กินเจ๊ไฝ ดูดิ คือตอนนี้เจ๊ไฝเปรียบเหมือนศิลปินแห่งชาติอ่ะ เขาดังไปทั่วโลกดูดิ อีกคำไหม โอ้ย คือมีแต่ปูอ่ะแล้วปูชิ้นอย่างเงี้ย เนี่ยดูดิ ผ่าไปตรงไหนก็มีแต่ปูอ่ะแก ไข่เจียวอร่อยมากหอมหอมไข่เจียว โคตรอร่อย กดแล้วก็แชร์ให้ด้วยเป็นเงินจากก่อนกดจะปู4000
นอกจากนี้หลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้นล่าสุดในโซเชียลก็มีการย้อนคลิปวิดีโอเมื่อ 6 ปีที่แล้วของกายรัชนนท์และก็ฮารุสุขประกอบสองสามีภรรยาที่เคยไปทำรายการอร่อยเด็ดเข็ดดอยชิมของอร่อยย่านประตูผีซึ่งหนึ่งในนั้นไม่พลาดนะครับก็คือร้านเจ๊ไฝโดยกายรัชนนท์กล่าวในคลิปนะครับบอกว่าจะมาลองชิม2เมนูเด็ดจากร้านเจ๊ไฝก็คือซุปไข่เจียวปูวันนี้อยู่ที่ 1,000 บาทส่วนอีก1เมนูก็คือผัดขี้เมาทะเลราคา500 บาทถ้าดอยจะบอกว่าดอยเลยเพราะว่าแพงเหลือเกินเมื่อได้เข้ามานั่งโต๊ะภายในร้านฮารุบอกว่านั่งรอไปกว่า30 นาทีแต่ยังไม่มีอาหารมาเสิร์ฟเลยสักจานและหลังจากที่รอนานกว่า3ชั่วโมงอาหารก็เริ่มมาเสิร์ฟที่โต๊ะไข่เจียวปูแล้วก็ผัดขี้เมาทะเลฮารุมีการรีวิวนะครับว่าใส่ไข่เพียง2ฟองแต่ให้ปูเยอะมากปูสดมากเพราะว่าซื้อมาจากแพเลยปูสดเนื้อหวานก้อนใหญ่ๆกายก็บอกว่ามันไม่ใช่ไข่เจียวมันคือปูซุปไข่ 1,000 คุ้มและก็มีการบอกต่อนะครับบอกว่าถ้าอยากกินข้าวไข่เจียวปูสับกุ้งสับบอกเลยว่าร้านนี้ไม่ใช่นู่นไปร้านข้างทางถ้าอยากกินปูสดๆเพิ่งมาจากทะเลมาที่นี่เจ๊ไฝนั่นเองครับส่วนผัดขี้เมาทะเลราคา500 บาททั้งคู่สั่งเพิ่มเส้นราคาอยู่ที่600 บาทก็อร่อยเด็ดอีกเช่นกันคุ้มค่ากับราคาและการรอ3ชั่วโมงโดยทั้งคู่เล่าด้วยนะครับบอกว่าไข่เจียวปูตอนแรกถามว่าวันนี้ไข่เจียวปูเท่าไหร่เพราะราคาไม่เหมือนกัน 1,000 บาทเช็คบิลมาไข่เจียว 2,000 มันอร่อยใช่ด้านฮารุก็บอกว่าแต่ราคามันแรงไป ส่วนกายเองก็บอกว่าผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมหน้าชาปากชาขาชา รวมทั้งหมดนะครับ 3,300 บาท รวมน้ำและซื้อหมูให้ลูกๆอีก 500 บาท แต่ก็ยอมรับว่ายังเด็ดอยู่ แต่ตัวเบามากนั่นเองครับ แน่นอนว่าคลิปนี้ก็เป็นไวรัลอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีดราม่าเกิดขึ้น ส่วนหลังจากนี้เจ๊ไฝเองจะมีการหยุดทอดไข่เจียวปูราคาแบบนี้ หรือไม่ก็คงต้องรอติดตามกันเพราะว่าพัมกิ้นเองก็เคยไปรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ และก่อนจะมีดราม่านะครับว่าเจ๊ไฝนั้นจะหยุดทอดไข่เจียวปูราคา 1,500 บาทและ 4,000 แล้ว ซึ่งหลังจากนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป